ไปดูนะครับเรื่องของการปรับกลยุทธ์สำหรับคนที่ขายเครื่องสำอางในพื้นที่จังหวัดยะลาต้องบอกว่าไอเดียเก๋มากๆนะครับแล้วก็ขายดีลูกค้าแน่นร้านเลยครับ ร้านเครื่องสำอาง Just Pink นะครับร้านดอกไม้ Ordinary Day นะครับที่จังหวัดยะลาครับคุณผู้ชม ได้มีการจัดมหกรรม Make Up Just Pink นะครับที่แรกในสวนขวัญเมืองยะลาครับเพื่อกระตุ้นการขายและก็โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น เขาได้มีการนำสินค้าทุกชนิดครับจากร้านที่เริ่มต้นราคา 20 บาท จนถึงสินค้าเคาน์เตอร์แบรนด์นะครับเป็นสินค้ากระแสต่างๆ ที่ถูกกว่าหน้าร้านมาให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันอย่างมากมายนะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็ลูกค้าเนี่ยก็ร่วมสนุกนะครับลุ้นรางวัลนะครับรวมมูลค่ากว่า 2,000 บาท แล้วก็มีดนตรีครับมาฟังสดๆกันด้วย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจของกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ต่างเลือกนะครับมาแห่ซื้อในเรื่องของสินค้าดีมีคุณภาพและราคาถูกกันแน่นร้านเลยครับ
คุณภาริดาซียงบอกนะคะว่าสำหรับการจัดกิจกรรมนี้ค่ะเป็นอีเวนต์แรกของทางทีมงานที่จัดขึ้นในสวนขวัญเมืองยะลา นอกจากจะเป็นการทำตลาดของร้านแล้วค่ะ ก็ยังได้โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดยะลาให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น อนาคตนะคะก็จะมีการ plan ไปทั้ง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ และเพื่อให้เป็นการมองเห็นศักยภาพของเด็กบ้านเราด้วย ทั้งนี้หากลูกค้าที่ติดตามร้านอยู่นะคะ จะมีราคาขายส่งในเพจ Facebook Just Pink และ TikTok ด้วยค่ะ ส่วนร้านจะมีอยู่ด้วยกัน 3 สาขาใน3จังหวัด ทั้งจังหวัดปัตตานี นราธิวาส และยะลาค่ะ อยู่ข้างตลาดประชาชื่น หากสนใจก็สามารถแวะเวียนไปได้ที่ร้านได้เลยค่ะ